มีคน นามสกุลพิลม นาวาเอกสมภพพิลมรู้จักใช่ไหมฮะ ลูกสาวลูกสาวเขาเป็นรุ่นพี่ผมที่
สมภพ
อ่า
สมภพเหรอ
อ่าฮะ
นั่นดิแกก็ได้ศิลปินแห่งชาติเหมือนกัน
ฮะฮะฮะตอนนี้แกย้ายไปอยู่ซอยสายลมนู่นสะพานควายอ่ะแกบอกว่า
เหรอ ก็เป็นเพื่อนกัน
เมื่อก่อนอ่าเมื่อก่อนอยู่ แถว
อยู่บางขมิ้น
ฮะ รู้จักกันไหมฮะ
รู้จักเด็กก็เป็นเพื่อนกันนะ
ฮะ เพื่อนสมัยเด็กๆเลยป่ะฮะ
เพื่อนสมัยเด็กๆมีคุณคุณสมภพ ไอ้ฮั่น ไอ้อะไรหลายคนอ่ะผู้ชายทั้งนั้นเพื่อน ฉันก็นุ่งเกงขากล้วย เสื้อก็ไม่มีใส่ มีหัวจุก ทีนี้พอ โตได้หน่อยนึง ก็ บ้านที่กงเซีย เขาให้เสื้อชั้นในมาใส่
ทำไม
นมขึ้นแล้ว ยังไม่มีเสื้อใส่
อาย อายเขาเหรอ
แม่ก็ไม่สนใจ แล้วเราก็ซนเป็นลิงอยู่งั้นอ่ะ จะอาบน้ำมันคลองหลังหลังบ้านมันมีคลองอ่ะ แล้วมีต้นชมพู่เองเข้าไปกลางคลองเนี่ย จะอาบน้ำต้องขึ้นไปบนต้นชมพู่แล้วโดดลงมา แล้วถ้าเรือยังไม่มาฉันยังไม่โดด พอเรือมาก็โดดลงไปข้างๆเรือให้น้ำกระเด็นถูกข้าวเขาด่าให้อะชอบ
ชอบ
<laughs> ก็ด่าให้บ้างทีก็เอาพายไล่ตีบ้างอะไร อะไรทะเลาะกันทีนี้โต โตนมขึ้นแล้วแต่นมทีนี้เขาก็ซื้อเสื้อเสื้อสีไอ้ซื้อ เสื้อให้ใส่มาอะไรบ้าง ขยันไปอยู่บ้านเขาช่วยเขาล้างถ้วยล้างชามนะ
<laughs> ขายของเหรอฮะ
ฮะ
เขาขายของหรืออะไร
อ่า
ขายข้าวแกงเหรอ
อ่า ก็แม่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ฉันก็ไปซนอยู่ว่าเป็นมีเพื่อนไปก็ไปเล่นเพื่อนไปซนมั่งทำงานให้เขามั่งอะไร เขาก็ซื้อเสื้อชั้นในใส่ ใส่เสื้อชั้นในสีชมพูแหมสวยจ้ะ ก็เธอเขาซื้อผ้าสิ้นให้นุ่งเขานุ่งผ้าสิ้น ก็มาเล่นกันบนศาลาวันนินสอก่อนนี่ยังไม่เลิกคุณสมภพคุณอะไรเนี่ยหลายคนก่อนไม่ชื่อสมหมาย เล่นกันหลายคนไม่ไอ้หั่นอ่ะ ทะลึ่งกับเพื่อนบอกเอ้ยยายชื้นนี่หว่า มันโตแล้วโตเอาได้โตดีเพราะมันบ้าเท่านั้นละแหมตีเนี่ยเพี้ยไปที่ปากมันเลือดกบปากเนี่ย
แปลว่าอะไรตัวได้ตัวดีเนี่ย
ก็มันพูดอย่างนั้นอ่ะมีอย่างนั้นโตได้โตดี
หมายความ
อย่างเงี้ย
หมายความว่าไง สองแง่สองง่าม
อ่า ก็มันพูดอย่างนั้นนี่เตะปากเพี้ยเลือดกบปากเลย มันร้องไห้ไป มันก็ขนาดเล็กกว่าคนหน่อยนึงอะไรเงี้ย
กี่ขวบอะสิบได้ไหม
แล้วสิบกว่าขวบกันละแต่ละ แต่ละคนน่ะก็เล่นกันไอ้นั่นมันทะลึ่งมากับเพื่อนต่อได้ต่อดีเตะขาเลย มันร้องไห้ไปบอกแม่มันแม่มันจูงไอ้ฮั่นมาอีมิ่ง <laughs> เขาก็เป็นเพื่อนกันกับแม่เหมือนกันอีมิ่ง อีหีเหล็ก <laughs> แต่ลูกปากลูกกูมันทำไมถึงเตะปากลูกกู <laughs> แม่ก็เรียกไปเฮ้ยมึงไปเตะปากลูกเขาทำไม ก็แม่มันอยากพูดอย่างเงี้ยต่อได้ต่อดี คนแม่มึงเอากันตั้งแต่เล็กๆแค่แล้วเตะเด็กนางน้อยไปนะ ไอ้แม่มันจูงลูกมันกลับบ้านเลย <laughs> โอ้ยไม่มีอ่ะแก่นแก้วที่สุดเลย แล้วก็ตลาดบ้านขมิ้นนะมันยังเป็นโคลนเละ เจอพวกพวกอริกันไม่ได้เลย
เปี้ยง
เจอก็เป็น ชกกันปล้ำกันโคลนเละไปตลาดแล้วแหละ
ตลาดเก่าเนี่ยเหรอฮะ
ตลาดกาวัดขมิ้น
เมื่อก่อนคึกคึกครื้นเหรอ
ก่อนนี้มันเป็นโคลนทั้งนั้น
เมื่อก่อนคึกครื้นเลยป่ะฮะคนขายของเพียบ
โอ้ยคืนเยอะแต่ว่าโคลนทั้งนั้นแหละ ห้องแถวเนี่ยไอ้ ห้องแถวมีสองข้างแต่ก่อนเนี่ย
ยังอยู่นะ ยังมีอยู่ในห้องแถวข้างตลาด
แต่ใหม่ทั้งนั้น
เหรอ
เก่ามันต้องคาจากกระลุงกระลัง มีเกาะมีถนนนิดเดียวเดินเข้าไป เป็นโคลนฮะ ใครก็ขาย พริกขี้หนูมะนาว ตะโตจ้าอยู่หัวตลาดท้ายตลาดได้ยินหมด บอกว่า บาง บางคนก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง เขานุ่งเกงขากล้วยเลย ถ้า ถ้าไม่นุ่งเกงขากล้วยก็นุ่งผ้าติ้งก็เอาคล้องคอ คล้องคอผ้าติ้งคล้องคอแล้วก็ปิดไว้ตรงนั้น <laughs> อย่างเงี้ย มันแก่นแก้วที่สุดเลย <laughs> พวกบ้านก็มิ่งก็นึกเกลียดตักอ่ะ
พอเอ่ยชื่อมานี่ร้องยี้เลยเหรอ
<laughs>
แล้วที่ศาลาต้นจันอะไรมีไหมฮะเมื่อก่อน
มีตลาดต้นจันเลยเลยตลาดเลยไปอีก มีตลาดต้นจันแล้วก็รื้อออกมาแล้ว
มีไว้ทำไมอะ
ก็มีไม่มี ตลาดจะเป็นศาลาเหมือนกันนะศาลาบ้านดินสอ
บ้านดินสอ
อ่าเขาเรียกบะศิลาบ้านดินสอแต่ศาลาต้นจันศาลาบ้านขมิ้น มีสามศาลาที่นั่นนะ ศาลาบ้านดินสอที่ ศาลาอยู่อย่างเงี้ย แล้วตรงนี้เป็นชาน เป็นชานก็กว้าง จากศาลาก็ศาลาก็เลี้ยงพระทุกคนพระ ก็เอาชามถ้วยชามอะไรอะไรมาล้างตรงเนี้ย ล้างตรงชานเนี่ย ทีนี้มันก็พัง
ถูกบ้างไหมถูกบ้างไหม
ใบเดียว ถูกตัวเดียว สองตัวไม่ถูก
เลขหนึ่งเจ็ดของเขาออกมาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดถูกก็สามใบก็คุ้มคุ้มละ
สี่ใบน่ะมีหนึ่งเจ็ดเออ
สามใบ
หนึ่งเจ็ดสี่ใบ
เดี๋ยววันหลังเข้ามาใหม่นะฮะ เอามาให้เหมาอีก <laughs> เขาเล่นเหมาเขาหมดอย่างเงี้ยเขาวันหลังเขามาให้เหมาแน่เลย
อ่าเขาต้องมาอีกนะ เชื่อเถอะ เขาเขาต้องมาอีกเพราะว่าเขาติดติดใจ ไอ้พวกที่
ป่าสงสารมันมันบอกว่ามันคิดถึงแม่เขา จดหมายมาบอกว่าแม่ไม่ไม่สบายมากไม่
แม่ผัวเปล่า
ผู้ชาย
อืม
แหมมันนวดใหญ่โอ้ยป้าช่วยผมเถอะอย่างนั้นอย่างนี้
อันตรายนะ เนี่ย
มันนวดใหญ่เลย
พี่พี่ไปไว้ใจอะเห็นเขานวดเขาเรียกแม่
ก็เราอยู่คนเดียวเรานอนหลับมันเข้าไปถึงนู้น
แล้วก็ต้องปิดสิ เนี่ยคนเนี่ยทุกแล้วตรงนี้เป็นคนเดินไม่ขาดก็จริงนะแต่เขาจะไปรู้อะไรบางทีเขาอาจจะนึกว่าญาติพี่น้องเพราะที่นี่มีคนเยอะอยู่แล้ว
เออเลยไม่ได้ แล้วนี่ก็เห็นไหม ก็อยู่คนเดียว ก็มีเพื่อนมาคุยอย่างนี้ ไม่มีเพื่อนคุยก็ง่วงหลับ เออดู เป็นไปต่างๆนานา แล้วแว่นถูกมาอะไรถึงตั้งห้าพันกว่า ก็ให้มาสองพัน ให้ไปเปลี่ยนแว่นที่แรกใส่แว่นดำ ใส่สีชา แล้วเขาบอกถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเดี๋ยวจะดำอะไร ก็ให้ให้ไปเปลี่ยนแว่นใหม่ให้มาสองพันมาไปทำห้าพันกว่า
แพง แว่นผมก็จะกระจอกนี่ยังพันเลยแว่นสายตาไอ้แว่นกันแดดเฉยๆเนี่ย ใบนี้แพง
อันนั้น แว่นกันแดดร้านซื้อมาให้สองพันสี่ แต่ นี่เขาแวะก็บอกว่า ถ่ายวิดีโอใส่แว่นดำอ่ะเดี๋ยวมันไม่สวยนะให้ไปทำใหม่ให้เงินมาสองพันไปทำแว่น ทำไปห้าพันกว่า
แล้วคนเดินมาปากตอกนั่นมองเห็นไหม
เห็น ปากปากซอยนะเดี๋ยวเมียเห็นแต่ยังไม่เห็นหน้านะ ต้องเข้ามา
เห็นตะคุ่มตะคุ่มไหม
เห็นไม่จะคู่มาเห็นชัดว่าเป็นคนเดินมา
แต่จำไม่ได้
แต่หน้าจำไม่ได้ หน้าหน้ามันไม่ค่อยเห็น
น้ำมาใกล้ๆอ่ะ
ก็มาใกล้ๆก็เดี๋ยวนี้จำใครได้มาละไง ไม่ ไม่เห็นจำเจอยู่แล้วก็ไม่มีทาง ไม่มีทางจำได้อะก็ เนี่ยก็เดินซอยเนี่ย เดินทุกวัน ยังจำเขาไม่ได้เลย
เฮ้ เฮ้
ยังจำเขาไม่ได้เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครเขายกมือไหว้เขาไหว้มาเราก็ไหว้ไปไม่รู้ใคร มันลืม แต่มันยังไม่หลงนะครับ คนหลงมาหลง เลอะเทอะพูดจาไม่รู้เรื่องเลยล่ะ
ปู่ผม เจ็ดสิบเองหลงวันวัน
ออกทีให้สองพันออกสามหนได้ได้
เมื่อไหร่ฮะ
สามหนละ ได้หกพันละ
นานยัง
ก็ไม่นานไอ้นั่นไง
มรดกใหม่ละ
ไม่ใช่ เช้าวันนี้
อ๋อ มาออกมากี่ครั้งแล้วฮะ
ออกมาสามครั้งแล้วได้หกพันละ มันออกทีก็มันก็ส่งเงินมาให้สองพัน แต่ไอ้มรดกไทยนี่ไม่ได้เลยมันออกสองหนสามหนละไม่เห็นได้สักตัง มาถ่าย อะไร
แล้วช่องสามอะฮะ
ช่องสามมัน สั่ง เฉยๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
ไม่อยากดิ้นรน
<laughs> อยากถ่ายก็ถ่ายไป นี่ศูนย์ ที่ศูนย์วัฒนธรรม เราบอกว่าจะให้เครื่อง อะไร
เครื่องราช
เครื่องราชเนี่ย ก็ไม่รู้เมื่อได้เมื่อไหร่นี้โทร โทรมาแล้ว โทรว่า คุณป้าคนหนึ่งที่จะต้องที่จะได้รับ ฉันบอกคนหนังสือพิมพ์ลงแล้วเขาบอกไม่รู้ไม่รู้ว่าหนังสือพิมพ์ลง บอกหนังสือพิมพ์ลงแล้วอ่ะ แล้วเขาบอกว่า คุณป้าคนหนึ่งที่จะได้รับด้วยแล้วฉันบอกว่า
งี้คนเดินมาขนาดนี้มองเห็นไหมฮะ มามา ปิดเทอมมาเลยเหรอ
จะมา จะมา
ปิดเทอมมาละ ไม่ค่อยเลย ตอนนี้มีถึงเหลนแล้วยังฮะ ถึงแล้วนะ
โอ้โหเหลนสิบหกคนแล้วจ้ะ
แล้วโหลนมียัง
อ่า อย่างนี้เหลนมันตัวเล็ก
เกือบแล้ว
ลูกลูกเท่าไหร่ลูก
ๆนี่นี่ ตัวสุดท้าย หลานที่ยี่สิบห้า นี่คนสุดท้าย แล้วไม่มีหลานเล็กกว่านี้อีกแล้ว
ไหนดูกล้องหน่อยเด้ น้อยหัวเหม่งเนี่ยเหรอ
เนี่ยคนสุดท้ายละ แล้วก็มีเหลน เหลนสิบหกคนละ
ลูกเท่าไหร่ฮะ เอานับนับจากลูก
ลูกสิบเอ็ด
ลูกสิบเอ็ดผู้ชาย
ลูก ผู้ชายสองตัวผู้ชายสองคนก็เป็น แม่ไม่ใช่คนสักคนนะ <laughs> ป๋องเหลือคนเดียว แล้วก็
ไอ้คนนะฮะตายอะไรเงี้ย
ฮะ
ตายไปแล้วหรือไงฮะ
ไม่ได้ป๋อง
อ๋อพี่ปื๊ด อีกอีกคนพี่ปื๊ดอะฮะ
เปิดเวลานี้กำลังผ่าตูด
อ่า
ผ่าหลัง
ตูดที่ไหน
ผ่าหลัง อ่ากระดูกแตก แล้วก็ มีหลามีเหลนเนี่ย
เดี๋ยวหิ้วกระเป๋าเข้าไปในบ้านเลย
เหลนสิบหกคนละ ลูกของหลาน แล้วก็กำลังจะ กำลังจะผลิตออกอีก
ผู้ชายสองผู้หญิง
ผู้หญิงเก้า
แปด เก้าเหรอ ยังอยู่มั้งหรือมี
อยู่หมดลูกไม่ตายสักคนเลย
<laughs> ลูกดกๆเงี้ยนะ และลูกลูกสิบเอ็ดหลานยี่ห้า
หลานสิบหกอ่ะหลานยี่สิบห้าเหลนสิบหก
หลาน เท่าไหร่ละสิบเอ็ดยี่ห้ากับสิบหก เท่าไหร่แล้ววะสิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่ห้าสิบหกเท่าไหร่ สิบเอ็ดยี่ห้า ยี่ยี่หกยี่หกอ่ะ
สามสอง
ยี่สิบหกกับสิบหก
สามสิบสองสามสี่สิบสองเนาะ
สี่สอง
โอ้โห มายืนเรียงแถวจำหน้าได้หมดไหมฮะ
ไม่ไม่หมดแล้วจะหลานนี่นะ
อร่อย
ชื่อจริงๆจำไม่ได้เลย
โอ้ชื่ออะไร
ชื่อโอ ชื่อจริงๆจำไม่ได้เลย
รู้ไหมชื่อพี่ปู
ได้แต่ชื่อเล่น
พี่ปูกับพี่ปุ๋มพี่ป๊อกอะไรหนูยังจำไม่ได้เลย
ไอ้ปุ๋มไอ้ปูไอ้ป๊อกไอ้แปะไอ้อะไรเงี้ยชื่อชื่อเล่นเล่นหลักได้แต่ อย่างชื่อจริงๆดีๆจำไม่ได้เลยสักคนหนึ่ง พวกเหลนนะ พวกเหลนพวกหลานเนี่ย
พวกจิ้งเหลนนะฮะ
ยิ่งเหลนยิ่งใหญ่แย่ใหญ่ไม่รู้จักชื่อเลยจริงๆเลย
ในบ้านในเหรียญเนี่ย
จำไม่ได้สักคน มีนิ้วไอ้ไอ้นั่นไงนิ้วลูกแป๋วหลานแป๋ว
มิวมิว
มิวอ่ะเออแล้วก็พ่อนิวพ่อเนต
แป้ง
เก็บแป้ง
ปืนใหญ่ปืนเล็กซอง
ปืนใหญ่ปืนเล็กปืนซอง
แล้วก็ใหญ่ นางป้าหมอก็
คงคงคงไม่จำไม่ได้เลยสักคน
จ๊อก
ก็ไล่ไล่ไล่
ชื่อเล่น จำไม่
ไล่ชื่อลูกแล้วฮะ
ลูกอ่ะ
คนแรก
คนแรกเป็นนี้
พี่นีคนแรกเหรอ
คนแรก หมอ แล้วก็แม่ดา แล้วก็มาแม่รัด แล้วก็ ป่องมาใส่วะ
ก็ป่องคนที่สาม
สี่
แม่รัดคนที่สาม แม่ป่องคนที่สี่เดี๋ยวกันแม่ป่องแล้วใคร
ผมก็เรียกผิดเลย
แม่แป๋ว แม่ป่องแล้วก็แม่แป๋ว แล้วก็แม่นา
ลุงเบิร์ด
แม่นาแล้วก็เออ
ลุงเบิร์ดป้าติ๋ว
ก็ปื๊ดเออพอปื๊ดแล้วแม่เตี๋ยว
ป้าติ๋วลูกป๋อง
แล้วพอป๋อง
ป้าติ๋วแม่
แล้วแม่ตีแม่จิ๋ม
แม่จิ๋มนี่ใครฮะ
สิบเอ็ดปี สิบเอ็ดคน
โอ้ยเลี้ยงลูกไม่ปวดหัวตายเหรอตอนนั้น สิบเอ็ดคนเนี่ย
ไม่รู้มันมันก็เลี้ยงมาได้
เอาอะไรเอา
ปวดหัวยังไม่ถึงก็ตายหรอก
เอาอะไรเลี้ยงมาล่ะฮะ ทำทุกอย่าง
เอาข้าวเลี้ยงอ่ะ
ขายสารพัด
ขายสารพัด
ขายอะไรมาขายอะไรมามั่งแล้วฮะ
ลูก โอ้โห อยู่บ้านขมิ้นนี่ขายไส้กรอกปลาแนม
ลำไยโอ้ย
อ่า เดี๋ยวก่อน ขายขายขายไส้กรอกปลาแนมขายขนมสุกแฝก
ก่อน
ผลไม้ก็ขายทุเรียนขายเงาะขาย
สารพัดเยอะ
ขายอ้อยขายอะไรไม่รู้สารพัดขาย ที่มันขายได้ แหมยิ่งหน้าไหว้พระจันทร์เนี่ย พูดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น เสียงไม่ออก
พูดพูดอะไรบ้างฮะ
พูดภาษาเจ๊กภาษาไทยพูดใหญ่ เดี๋ยวนี้ลืมละภาษาเจ๊กพูดไม่ถูก อยู่รองเมือง
เองเดี๋ยวก็โยนใส่พี่เขาหรอก
อยู่รองเมืองนะวันยังค่ำ
พูดเป็นอ่ะ
คุยกับฟังหน่อยดิยาย
เป็น มันอยู่ในกลุ่มเจ๊กอ่ะ
เอาพูดยังไง
พูด เดี๋ยวนี้พูดไม่ถูก
จีโบจีเบไปเรื่อยเหรอ
เออไม่ช่วยแม่ใช่พ่อนะพูดรู้เรื่องแล้ว
พูดรู้เรื่องเหรอ จับ
อ่ะ
อ่าได้จับ จับหยิกฉี่อะไรไม่รู้
ไม่อ่ะ
นั่งรถแค่นี้เมาแล้วจะมึนหัว ใจสั่นๆเนี่ย
ชอบก็เสียง เจ๊กภาษาเจ๊กนะเสียงชอบ
ผมไม่ชอบเลยเสียงแบบ
ขายอะไรตรงนั้น
มันก็ขายสารพัดเหมือนกันขายผลไม้ขายของไหว้พระจันทร์นี่มีทุกอย่างเลย ญี่ปุ่นขึ้นมาไปหลอกขายญี่ปุ่นอีกอะ
ขึ้นตรงไหนอะ
ญี่ปุ่นขึ้นไงไอ้ที่นั่นอะที่มันเขาลบกัน สงครามค่ะ ที่สงครามครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่สองเออนั่นแหละ
ที่สอง
แวนไทยอ่ะ
นั่นแหละขาย ขายไอ้ กล้วยหอมกล้วยไข่ มะละกอส้มโออะไรเนี่ย
ขายแลกเงินเลยนะ มันมีเงินมาให้เหรอเงินญี่ปุ่นมะ
ไม่มีเงินอ่ะ
อ้าว
มัน ทีแรกก็ช้อนส้อม ช้อนเงินนะช้อน เงินดีๆด้วยนะ เอามาแลก กา กล้วยกามะละกออะไรเงี้ย แล้วก็พอ
ไปซักผ้าอะไรไม่ไหว
หมดช้อนส้อมแล้วก็ เทียนไข อ่า หนักหนักแล้วนะไอ้นั่นข้าวสารเป็นกระสอบกระสอบเลยข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวสาร
โยน
ขายญี่ปุ่น
ไม่ใช่มันเอามาแลก
มันเอามาแลก แลกอะไรอะ
แลกกับ
กล้วยผลไม้
กล้วยผลไม้อะไรนี่
ไข่กล้วยแล้วไม่มีอังสุมารินเหรอคุณยาย
นะไม่กลัวฮะ ไม่กลัว
หนีสก่อนนี้ขายตะปู ตะปูนะได้มาติดอยู่ใต้ในถุงบ้านน่ะ เอาถังตะปูใส่ใส่ใส่ไว้แล้วก็เอาเกลือปูแล้วก็เอาอะไรอะไรวางของกบ กบไว้แล้วก็มีตัวอย่าง ห่อเล็กๆเนี่ย วาง ไปไปทำบุหรี่บอกตัวอย่างเขา มีคนไป บอกตำรวจ มาว่าฉันเนี่ยขายตะปูมีตะปูเยอะ เผอิญเช้าเนี่ยเขามาขนตะปูไปหมดยี่สิบลัง นะ แต่ไอ้ตะปูตัวอย่างห่อห่อวางอยู่บนโต๊ะ ตำรวจมาพอขน ยี่สิบนาทีนะตำรวจมา ไม่รู้ค่ะ อ้าวนี่ห่ออะไรห่อตัวอย่างตะปู บอกเขาอะตั้มกงอะห่อตัวอย่างตะปู ก็ อย่างเนี่ย เอาไว้ต่อบ้าน เขาไปซื้อมาอยู่ยังพอแล้วก็
ซื้อจากญี่ปุ่นหรือไงหรือเอาไปขายญี่ปุ่น เอาตะปูไปขายญี่ปุ่น
ขายขายที่ญี่ปุ่นขาย Thai อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมมันของต้องห้ามอ่ะ
ไม่รู้เขาอีกอ่ะ
ตะปูต่อเรือมั้ง
ไม่รู้
เสียตุ้มหู
ตะปูดีๆนี่แหละตะปูไอ้สองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ตะปูตอกอย่างเงี้ย นะเป็นถังถัง ตั้งสิบกว่ายี่สิบถังได้ มันขนออกจากบ้านแป๊บไป
ถือว่าเป็นยุทธปัจจัยหรือเปล่า
สงสัย
นะ
อะ
สงสัยเอาไว้ทำทำสงครามได้ทำบ้านทำอะไรเงี้ยทำป้อม
ตำรวจก็ขนนี่เอาไปถ่ายให้เขาก็ได้มาจับฉันตายหา
ถือว่าเป็นยุทธปัจจัย
แต่มันหมดเป็นเมานานแล้ว
เกี่ยวเกี่ยวใช้ในสงคราม
แล้ว ค้าขายกับญี่ปุ่นแล้วคนอื่นเขาค้าขายญี่ปุ่นมา
มีเยอะแยะไป ทีนี้ คือฉันเนี่ยนะ ไอ้ญี่ปุ่นน่ะมันไม่อยู่บ้านเนี่ย แล้วบ้านฉันอยู่นี่มีถนน ถนนรถเดินน่ะ มันอยู่ตรงข้ามกัน
ที่ไหนบ้านขมิ้นนะ
ใช่รองเมืองเนี่ย
ตรงไหนของรองเมืองอะครับ
รองเมืองรองเมืองซอยสามซอยสาม นานแล้วหลายปีแล้ว นี่มาถ่ายไปให้เป็นสายสืบอ่ะ แล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรทีนี้ ต้านระเบิด ท่านซอยรองเมืองอ่ะ ก็บ้านไหนถูกระเบิดก็เข้าไปบ้านนั้นน่ะ ไป ไปซื้อไอ้โต๊ะไอ้ ไอ้ตู้อะไร หักแต่มันยังไม่หักเลย แต่บ้านเขาพังเขาก็ ขายอ่ะ ก็ไปซื้อมาโต๊ะกินข้าวโต๊ะหมู่โต๊ะอะไรโต๊ะอะไรซื้อ แล้วเอามาขายก็โอ้โหจะอยู่ป่านนี้นะ ฉันรวยตายหาแล้ว
ตัวมุกตัวอะไรอย่างดีนะ
ตู้เนี่ยนะหนาขนาดนี้นะ ขนาดหนากว่านี้หน่อยแล้วก็ยาว ต้องต้องสิบคนยก ต้นเนี่ยมาเอามาแกะ แกะเป็นลวดลายเป็นดอกไม้เป็นมังกรเป็นอะไรต่ออะไรฝาตู้เนี่ยนะ ไม่สัก อย่างดีเลย ซื้อมาเท่าไหร่ไหมยี่สิบบาท ต้องสี่คนหาม หกคนหามถึงจะยกไหว ยาวขนาดเนี้ย
มันขายไปเท่าไหร่อะครับ
ขายไปเท่าไหร่เลย ขายไปสองร้อยบาทแล้วเท่าไหร่ก็คือแปดสิบบาทอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว พอขายไปได้ไม่กี่วันหรอกไฟไหม้
เหรอ
ไอ้ตู้นั่นก็ไหม้หมด
โอ้โห
ไม่
เสียดาย
เสียดายจัง เสียค่าเทอมค่าอะไรให้ลูกเรียนหนังสืออยู่เวลานั้นเรียนแปดคนคิดสิ
เอาเงินไปทำอะไร
ขาย จากแผ่นโตๆอย่างนี้เลยเตี้ยเตียงเตี้ย ใหญ่แค่ มันจากเหลืองผ่า อ่าเผอิญแม่เขาอะ ตายบนเตียงนะ บ้านคุณสุรินทร์แกถือแกกลัวอะไรไม่รู้ แกขายฉันห้าสิบบาท ห้าสิบบาท แล้ว แต่แม่งอ่ะ ก็มาขอซื้อ แปดสิบบาทพอเหินขายไป แม่อยู่ป่านนี้เป็นหลายพันละ
<laughs> กำไรน้อย